กะโหลกมีรอยร้าว ผ่าตัดตรงแขนแล้วก็ตรงขาครับ
สวัสดีครับนะครับ ผมก็เป็นญาติของผู้เสียหาย นี่น้องชัยปัญญาเพ็งแจ่มนะครับ
ก็ช่วงที่เกิดเหตุผมขับรถส่งอาหารอยู่ครับประมาณช่วงสงกรานต์ประมาณวันที่ 15 ผมกำลังจะขับรถไปส่งอาหาร พอถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วครับ ก็มีรถคู่กรณี ก็คือขับรถย้อนศรมา ย้อนศรมาชนผมเลยครับ
เป็นรถอะไรชนกับรถอะไรครับผม
รถเบนซ์ครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์ก็มาชนประสานงาผมเลย
ครับผม
มีกู้ภัยครับ กู้ภัยก็มาถึงจุดเกิดเหตุ แล้วก็นำผมส่งโรงพยาบาล
เราได้รับความเสียหายหรือว่า บาดเจ็บอะไรบ้างครับผม
วินิจฉัยของหมอนะครับ ก็คือมีแขนกระดูกร้าวครับ แล้วก็ขากระดูกตรงขาร้าวครับ แล้วก็กะโหลกมีรอยร้าวครับ
ครับผมมีการผ่าตัดอะไรมากไหมครับ
มีครับ มีผ่าตัดตรงแขนแล้วก็ตรงขาครับ
ครับแล้วต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่ครับ
ก็ทำงานไม่ได้ครับประมาณ 4 เดือน
ต้องพักรักษาตัวเนี่ยรายได้เราก็ไม่มีสิครับ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำยังไงครับตอนนั้นช่วงนั้นตก
ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานครับ
อ๋อต้อง
ก็แล้วก็ให้พี่ชายครับดำเนินการเรื่องหาทนาย แล้วพี่ชายก็ไปเจอพี่ทนายในอินเทอร์เน็ตครับ
ตอนนั้นก็กังวลเรื่องการบาดเจ็บของน้อง ปกติก็เป็นคนเล่น Facebook อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ไปเจอเพจหนึ่งก็เลย
อ่า
คลิกเข้าไปดู ข้อมูลเก่าๆ ข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็ได้มีเบอร์ติดต่อ
ครับผม
ก็เลยโทรติดต่อประสานกับทางพี่ทนายครับ
แล้วพอได้มาเล่าเหตุการณ์ให้กับทางทีมงานเขาฟังเนี่ยแล้วทางทนายเขาแนะนำเรายังไงอะครับ
เขาก็แนะนำให้ตอนแรกก็ให้น้องพักรักษาตัวก่อน
ครับ
ก็ให้มีสติ พอหายดีแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องให้พี่ทนายส่วน
แล้วทนายก็เข้ามาดูแล
ใช่
รูปคดีพอหลังจากที่ทนายเขารับเรื่องแล้วเนี่ยเขาก็ดำเนินการจะให้เรายังไงอะครับ
หลังจากที่พี่ทนายรับเรื่องก็พี่ทนายก็รับเรื่องเดินในการดำเนินการติดต่อกับทางสถานีตำรวจอัยการอยากให้คดีรวดเร็วก็พี่ทนายก็ดำเนินการที่จะฟ้องในส่วนของคดีแพ่งไปก่อน แล้วก็ประสานงานกับทางบริษัทประกันภัยคู่กรณี เพื่อให้เข้ามาเยียวยารักษากับทางผู้เสียหายครับในวันนี้ที่มาจากการประสานงานของทางพี่ทนายของพี่ทนายอ้อกับทาง กับทนายคู่กรณีก็ได้มีการเจรจาตกลงโดยได้ค่าเสียหายเป็นที่ยุติแล้วครับ
ครับ อ๋ออยากจะ ให้ฝากถึงคนทางบ้านนะครับว่าถ้าสมมุติเกิดเขาเนี่ยเจอในเคสในลักษณะกรณีแบบเนี้ยจะแนะนำยังไงครับ
สำหรับ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ถ้าหากไม่มีความรู้ หรือประสบการณ์ในการเกิดเหตุตรงนี้ ก็น่าจะเป็นการยากที่จะรู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรยังไงบ้าง ถ้าให้ดีก็น่าจะหาทนายที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ให้สามารถดำเนินการได้
ตอนนี้สุขภาพอะไรทุกอย่างโอเคแล้วใช่ไหมครับ
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ครับผมครับ
เดินเหินได้ครับ
ก็อยาก ฝากอะไรกับทางบ้านอีกไหมครับ
อ่า ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนที่ประสบอุบัติเหตุ เพราะว่าผมก็ผ่านจุดนี้มาแล้วฮะ ก็ต้องยอมรับครับว่ามันลำบากจริงๆฮะแต่ก็ขอให้ทุกคนตั้งสติครับหาท่านพี่ทนายที่สามารถดำเนินการเรื่องกฎหมายหรือว่าคดีต่างๆให้เราเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องไม่รู้หรือมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับกฎหมายเลยเราควรหาที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายด้านนี้ดีกว่าครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับครับ
ครับ
ครับผม
ผมครับ
ขอบคุณครับ